WINNER STUDY.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ WINNER TIP อี พี นี้นะคะเราขึ้นเลขสองกันแล้วค่ะ นั่นก็คือ อี พี ที่ ยี่สิบ แล้ว อี พี นี้นะคะก็เหมือนเดิมเลยค่ะ พี่แบมก็จะมาแชร์เคล็ดลับและก็เทคนิคดีๆเกี่ยวกับด้านการศึกษา และด้านการเรียนให้กับน้องๆนะคะ ไม่ว่าน้องๆจะอยู่มต้น มปลาย ประถม หรือว่ามัธยมนะคะ ก็สามารถที่จะดูช่องเราและรายการเราได้ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูนะคะว่า อี พี นี้อะไรอย่าลืมกดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งแล้วก็กด subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ โดยใน อี พี นี้นะคะ พี่แบมก็ยังหนีไม่พ้นในเรื่องของการเรียนค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนพิเศษกันเหมือนกันค่ะ เหมือนต่อมาจาก อี พี ที่แล้วเลยเนาะ ถ้าใครยังไม่ได้ดู อี พี ที่สิบเก้านะคะ อย่าลืมกดไปดูนะ อี พี ที่สิบเก้า ตรงนี้นะคะอ่ะซึ่งน้องๆหลายคนนะคะ คิดว่าเฮ้ยตัวเองเนี่ยอยากเรียนพิเศษจังเลย หรือบางคนก็คิดว่าเราจะเรียนพิเศษดีไหมนะ ก็คือชั่งใจอยู่ว่าระหว่างเรียนกับไม่เรียนใช่ไหมคะ วันนี้พี่แบมก็เลยจะมาเสนอเหตุผลค่ะที่น้องๆคิดว่าเราควรจะเรียนพิเศษ มีเหตุผลอะไรกันบ้างนะที่เราทุกคนเนี่ยควรจะเรียนพิเศษ ถ้าอยากรู้แล้วไปหาคำตอบกับพี่แบมกันเลยใน อี พี นี้ค่ะ มาดูที่เหตุผลที่หนึ่งกันเลย ก็คือการที่น้องๆนะคะ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอยากจะเสริมสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองและความกล้าแสดงออกให้กับตัวเองค่ะ ในที่นี้เนี่ยความมั่นใจและความกล้าแสดงออกคือด้านการเรียนนะคะ คือเรารู้สึกว่าเราอยู่ในห้อง เราอยู่แบบอาจจะเป็นคนที่แบบได้เกรดน้อย หรือว่าแบบเกรดบ๊วยของห้อง หรือแม้กระทั่งเรียนกลางๆ แล้วเราอยากจะได้ดื่มด่ำความแบบเป็น the best เป็นหัวกะทิของห้อง เออ จากที่แบบอาจจะตอบคำถามไม่ได้ ยกมือก็คุณครูถามก็ไม่รู้จะตอบอะไรไม่ได้ยกมือ แต่เพื่อนๆอีกกลุ่มนึงเนี่ยที่แบบอยู่หน้าห้องเด็กหน้าห้องใช่ไหม ยกมือตอบคำถามได้ทุกวิชาเลยไม่ว่าจะเป็นคณิต ฟิสิกส์ เคมี ชีวะ ภาษาไทย สังคม อะไรอย่างเงี้ยต่างๆ เราอยากจะเป็นแบบนั้นบ้าง เราอยากจะมีความมั่นใจในห้องห้องเรียนบ้างอย่างเงี้ยนะคะ หรือแม้กระทั่งในห้องสอบที่เราเนี่ยได้ตัวแบบคะแนน top ๆของห้อง ถ้าน้องๆรู้สึกว่าอยากจะเพิ่มความมั่นใจการเรียนพิเศษก็เป็นเหตุผลหนึ่งค่ะที่น้องๆเนี่ยควรที่จะไปเรียน และเหตุผลต่อมากันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับการเรียนพิเศษนะคะ ก็คือจะทำให้น้องๆเนี่ยสามารถที่จะฝึกนิสัยในเรื่องของการจัดระเบียบเวลาและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ บางคนเนี่ยถ้าเราไม่เรียนพิเศษใช่ไหมเราก็จะเอาเวลาว่างวันเสาร์อาทิตย์หรือแม้กระทั่งตอนที่แบบจบจากการเรียนที่โรงเรียนไปแล้วเนี่ยไปดูหนังดูซีรีส์เล่นเกมต่างๆ ซึ่งบางทีมันอาจจะแบบว่า เออไม่ได้ประโยชน์ แต่ถ้าเรารู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ กลับหันกลับมาเรียนพิเศษกันบ้าง เราก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมีความรู้ และก็มีเวลาที่แบบว่าใช้เวลาให้เป็นประโยชน์มากยิ่งขึ้น นอกจากนี้นะคะยังทำให้น้องๆเนี่ยสามารถจัดตารางเวลาได้ตั้งแต่ยังเด็กๆเลย สมมติว่าเราเรียนอยู่ที่ประถมมัธยมต่างๆใช่ไหมคะ เรามีการเรียนพิเศษ เราก็จะรู้แล้วว่า เอ้ยเวลาเรียนเนี้ยเก้าโมงถึงสิบโมงเราเรียนคณิตนะ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงเราเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะ ต่างๆต่างๆไปใช่ไหมคะ ทำให้เราเนี่ยสามารถจัดระเบียบเวลาได้ตั้งแต่เด็กๆ พอโตขึ้นเนี่ยเราก็จะเป็นคนตรงต่อเวลาแล้วก็รู้จักเวลาค่ะ เหตุผลต่อมากันบ้างดีกว่านะคะ ก็คือเหตุผลที่สามกันแล้ว เหตุผลต่อมาเหตุผลนี้นะคะ หลายๆคนเนี่ยอยากทำเพราะว่าอันนี้แหละ ก็คือการที่น้องๆนะคะ เรียนไปเรียนพิเศษเนี่ยเพื่อที่เราต้องการที่จะได้เทคนิคในการสอบเพื่อให้เกรดในโรงเรียนเนี่ยดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นกลางภาคหรือว่าปลายภาคต่างๆใช่ไหมคะทำไมล่ะเราถึงเรียนพิเศษแล้วเราได้เทคนิคในการสอบมา เพราะว่าเวลาเราไปเรียนพิเศษเราอาจจะเป็นติวเตอร์ตัวต่อตัวอย่างนี้ใช่ไหมเวลาที่เราเรียนกับติวเตอร์ตัวต่อตัวเนี่ยเราสามารถบอกเขาได้เลยว่าเราเนี่ยอยากจะเน้นในจุดไหนคุณครูที่โรงเรียนเนี่ยออกสอบแบบไหนแนวการสอบของคุณครูหรือว่า scope การสอบเนื้อหาที่ใช้สอบต่างๆเนี่ยเป็นแบบไหนและแล้วเราเนี่ยก็สามารถที่จะให้ติวเตอร์เนี่ยติวแบบเก็งข้อสอบในส่วนนั้นได้มากเราก็จะมีเทคนิคในการทำข้อสอบแบบต่างๆแล้วก็เนื้อหาต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้นส่งผลให้คะแนนเราเนี่ยพุ่งปรี๊ดไปมากกว่าเพื่อนๆค่ะ เหตุผลต่อมานะคะก็คือเหตุผลที่สี่กันบ้างแล้ว เหตุผลนี้นะคะก็คือการที่น้องๆนะคะเรียนพิเศษเพื่อที่ต้องการจะได้เทคนิคเกี่ยวกับการทำโจทย์ต่างๆค่ะโดยเฉพาะโจทย์วิชาคณิตศาสตร์นั่นเองเพราะว่าอะไรนะหรอคะเวลาที่น้องๆเรียนในห้องเรียนนะคะคุณครูเนี่ยเขาก็มักจะแบบว่าสอนแบบเขาเรียกว่าสอนตั้งแต่แก่นเลยใช่ไหมแบบฝึกหัดเนี่ยเยอะมากเลยแล้วก็แต่ละข้อเนี่ยเวลาเฉลยเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นยาวเป็นพืชใช่ไหมคะแต่แล้วเราก็สามารถที่จะรู้ได้ว่าเออมันมาจากอะไรแต่เวลาเราทำข้อสอบนะสิคะเวลาที่ใช้เนี่ยมันอาจจะใช้เวลาที่สั้นถ้าเราเนี่ยเริ่มทำข้อสอบแบบที่คุณครูสอนเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยอาจจะเสียเวลาได้ใช่ไหมคะซึ่งถ้าเราไปเรียนพิเศษเนี่ยการเรียนพิเศษติวเตอร์หลายๆคนเนี่ยเขาก็จะสอนเทคนิคลัดหรือว่าการตัด choice ต่างๆให้กับน้องๆเมื่อน้องๆมีเทคนิคลัดและการตัด choice ก็จะทำให้น้องๆเนี่ยทำข้อสอบได้ไวมากยิ่งขึ้นและถูกต้องมากกว่าเพื่อนๆค่ะ อ่าและวันนี้นะคะก็คือทั้งหมดค่ะเกี่ยวกับเหตุผลนะคะที่น้องๆเนี่ยจะตัดสินใจในการที่จะเรียนพิเศษไม่ว่าจะเป็นเรียนพิเศษตามกวดวิชาหรือว่าแม้กระทั่งเรียนพิเศษติวเตอร์ตัวต่อตัวนั่นเองนะคะซึ่งถ้าน้องๆอยากรู้จักเกี่ยวกับติวเตอร์หรือว่าสถาบันกวดวิชาต่างๆอ่ะน้องๆก็สามารถที่จะไปดู อี พี ย้อนหลังได้นะคะเกี่ยวกับติวเตอร์ชื่อดังที่พี่แปมเนี่ยเคยบอกน้องๆไปแล้วเนาะเผื่อว่าน้องๆเนี่ยจะเป็นตัวเลือกให้น้องๆนะคะเรียนแล้วก็เข้าในคณะที่ตัวเองใฝ่ฝันได้ค่ะอ่าวันนี้เราลองมาสรุปซิว่าเหตุผลอะไรนะที่ทำให้น้องๆเนี่ยตัดสินใจที่จะไปเรียนพิเศษนะคะเหตุผลที่หนึ่งกันบ้างดีกว่าเหตุผลแรกนะคะก็คือการที่เสริมสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองค่ะ เราเนี่ยอาจจะเป็นคนที่อ่อนในห้องเรียน แต่เมื่อไหร่ที่เราเริ่มเรียนพิเศษ เราอาจจะเป็นตัวท็อปของห้องก็ได้ ต่อมาเหตุผลที่สองค่ะ เหตุผลที่สองก็คือการที่จะทำให้น้องๆเนี่ยรู้จักแบ่งเวลาและจัดตารางเวลาในชีวิตของตัวเองได้เป็นอย่างดี และสามารถที่จะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้น ไม่มัวที่จะไปเล่นเกม ดูซีรีส์ เดินช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆ ใช่ไหมคะ หันมาลองเรียนออนไลน์ หรือว่าแม้แต่เรียนสดก็ได้นะ แล้วแต่น้องจะเลือกนะคะ และเหตุผลต่อมาค่ะ เหตุผลที่สามกันบ้าง เหตุผลที่สามนะคะ ก็คือการที่น้องๆนะคะ เรียนเพื่อที่จะได้เทคนิคในการทำข้อสอบ หรือแม้กระทั่งแนวข้อสอบต่างๆค่ะ และเหตุผลสุดท้ายของเรากันบ้างดีกว่านะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยจะได้เทคนิคในการทำโจทย์ปัญหาหรือว่าโจทย์ต่างๆค่ะ ไม่เพียงแต่เป็นคณิตศาสตร์อย่างเดียวนะ วิชาอื่นฟิสิกส์เคมีชีวะต่างๆก็ได้นะคะ เพราะว่าการเรียนพิเศษเนี่ยเราอาศัยเกี่ยวกับการตัด choice ด้วย อาจารย์หรือว่าแม้กระทั่งติวเตอร์คุณครูต่างๆนะคะ เขาก็จะสอนวิธีการตัด choice ต่างๆ เวลาเราทำในข้อสอบเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำได้อย่างรวดเร็ว และรู้ว่าอ๋อจะต้องตัด choice แบบนี้นะ เราถึงจะฟันคะแนนและได้คะแนนในข้อนั้นไปค่ะ นี่ก็คือเหตุผลทั้งหมดนะคะ ทั้งหมด สี่ เหตุผลด้วยกันเกี่ยวกับการเรียนพิเศษ แต่น้องๆคนไหนบางคนนะคะ รู้สึกว่าเราเนี่ยสามารถที่จะอ่านหนังสือเองได้ หรือว่าเรียนในห้องเรียนเองได้พี่แปมก็ยินดีด้วยแล้วก็แนะนำนะคะว่าถ้าเราเรียนในห้องเรียนแล้วเรารู้เรื่อง เราก็ไม่จำเป็นต้องเสียตังค์ในการเรียนพิเศษ แต่ถ้าน้องๆคนไหนหาเหตุผลทั้งสี่เหตุผลและเหตุผลอื่นๆได้ที่ในการเรียนพิเศษต่างๆ ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างมาคุยกับพี่แปมได้เลยนะคะว่าน้องๆมีเหตุผลอะไรกันบ้างนะ ที่แบบว่าอยากที่จะเรียนพิเศษ หรือแม้กระทั่งติวเตอร์ที่น้องๆเนี่ยสนใจก็สามารถคอมเมนต์มาแนะนำเพื่อนๆด้านล่างกันได้เลยนะคะ มาคุยกันเยอะๆนะคะ แต่ถ้าน้องๆคนไหนนะคะ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่อยากจะไปเรียนพิเศษ ไม่อยากที่จะไปเดินทาง หรือแม้กระทั่งไม่อยากที่จะเสียเงิน แพงๆคอร์สเยอะๆต่างๆ ใช่ไหมคะ วันนี้พี่แบมก็เลยมีหนังสือดีๆมาแนะนำค่ะ เพื่อน้องๆนะคะ เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งเลยนะคะ นั่นก็คือเล่มแรกกันก่อนนะคะ เล่มนี้ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็น WINNER SHORTNOTE มอต้นนะคะ เป็นสรุปรวมทั้งหมด ครบทุกวิชาที่ใช้ในการสอบ ไม่ว่าจะเป็นสอบที่โรงเรียนหรือว่าสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ อันนี้เป็นมต้นนะคะ แล้วก็จะมีอีกเล่มหนึ่งที่เป็นมปลายนะคะ ก็สำหรับการสอบเข้ามหาวิทยาลัยและในโรงเรียนเช่นกันค่ะ อีกเล่มหนึ่งนะคะก็จะเป็น Winner พันคิว ค่ะ เล่มนี้นะคะเป็น Winner พันคิว วิทยาศาสตร์ค่ะ ตะลุยโจทย์ทั้งหมด หนึ่งพัน ข้อ แบ่งเป็นระดับง่ายปานกลางแล้วก็ยากแล้วก็มีเฉลยละเอียดมากๆเลยค่ะ ยังไงก็ฝากสองเล่มนี้ไว้ด้วยนะคะ อ่านอกจากนี้นะคะ เราก็ยังจะมีติวเตอร์ออนไลน์ฟรีด้วย แล้วก็จะมีคอร์สออนไลน์ฟรีให้กับน้องๆตลอดชีพเลยค่ะ วันนี้พี่แบมก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ เกี่ยวกับเหตุผลการเรียนพิเศษแล้วก็หนังสือดีๆนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจน้องๆเหมือนเดิมนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะน้องๆก็ได้ความรู้ไปมากมายนะคะ พี่แบมก็ฝากไว้นิดนึงเกี่ยวกับการอ่านหนังสือและเป็นกำลังใจให้กับน้องๆที่กำลังอ่านหนังสือเหมือนเดิมนะคะ ว่าน้องๆก็สู้ๆนะคนไหนที่เรียนพิเศษก็ตั้งใจเรียนพิเศษสู้ๆคนไหนที่ยังไม่เรียนพิเศษแต่ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าตัวเองก็อยากเรียนพิเศษขึ้นมาก็ลอง search หาติวเตอร์หรือว่าสถาบันกวดวิชาที่ตัวเองเนี่ยชื่นชอบแล้วก็ตรงใจนะคะ เกี่ยวกับเทคนิคการสอนที่เข้ากับตัวเอง แล้วก็ไปเรียนเพื่อที่จะมุ่งมั่นเข้าในมหาวิทยาลัยและคณะที่ตัวเองใฝ่ฝันได้นะคะสำหรับ อี พี นี้พี่แบมก็ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งให้กับช่อง Winner Study เหมือนเดิมนะคะ แล้วพบกับพี่แบมใหม่นะคะใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Winner Study.